วัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ทำอะไรคะ
เอาหญ้าไปให้กวางลูซี่ครับผมหญ้าลูซี่ไปให้กวางลูซ่าครับ
วันนี้ <laughs> ลูซี่ในรอบปีเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โหนะคะเรามีลูซี่ด้วยฝนตกใส่ขึ้นเองค่ะ
แน่ผุดแพนไปแน่ผุดทั้งแพงโกล่าทั้งงานให้
<laughs>
พี่น้องคนเบิ่ง
ค่ะลูกอ่อนบอกให้แพนให้เบิงเขามี ลูซี่แพงโกล่าย่าไหนนะคะ
ลูซี่นี่ทนดีๆครับนี่ก็ตายครับ กวางนี่สิกินบ่เท่านั้นล่ะ
กวางสิกินบ่เฮามาลุ้นกันเด้อจ้า
มาเบิ่งกัน
มาลุ้นกันว่า กวางจะกินไหมหญ้าลูซี่
กวางลูซ่าคือหญ้าลูซี่นะครับ
<laughs> ในรอบปีอันนี้เฮามี
มาชมกัน
ไผ่นะคะ
เขาจะปลูกไผ่อ้อมนี่เบิดครับนี่
ไผ่เขาจะปลูกอ้อมคอกให้มันเบิดลุงอ่อนว่าจ้ะ
เพื่อให้กวางได้กินน้ำให้เป็นโฮมน้ำครับ ใบไผ่เพิ่งจะกินครับ แต่ว่าหญ้านี่เลี้ยวเพื่อจะกินบ่ครับ
มาลุ้นกันนะคะ ลูซี่จะกินไหมนะคะ มื้อนี้บ่ได้ให้ยาในค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องท่านใดที่เขามาใหม่รับชมยังบ่ทันกดติดตามฝากกดติดตามด้วย นะคะฝากกดติดตามด้วย
หญ้าอะไรจะกินโอ้ยกินเป็นอยู่บ่นี่ กินเป็นอยู่บ่ กินเป็นอยู่บ่ลูกมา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 ดูกัน แดนน้ำบ่
แลนน้ำอยู่ <laughs> หญ้าลูซี่ในรอบปีนะคะ
แดนน้ำบ่
กวางรูซ่ากินหญ้ารูซี่
นักนักนัก นี่แหละครับให้ต่อมือกับซ้ำนี่แหละครับนี่
อุ้ย
<laughs> มือละซ้ำนี่แหละ
บ่ต้องสงสัยว่าสิกินบ่เนาะค่ะ
<laughs> กวางกินหญ้าทุกชนิดนะครับเด้อ
ยกเว้นหญ้าอะไรแข็งๆนั่น ที่พ่อเคยหามาให้
หญ้าเอียงหญ้าค่าหญ้าไส้
<laughs>
แข็งโพดอ่ะมันก็ไปกิน
โอ้โหอินดี้พังลงมาแล้วครับ อินดี้เอาเขาส่วนลงมาแล้วจ้ะ
ตะกี้ก้อนเสียน ให้กินหญ้าในกับปูก็นี่แหละครับไอ้เพิ่นนี่
ปลูกลูซี่ก่อนหญ้าไนค่ะของเฮา
แต่ว่าน้ำท่วมแปลงมันเลยตายครับ
แต่ว่าหญ้าลูซี่นี่คันน้ำท่วมแปลงโดน มันสิตายค่ะแต่ว่าบัดตายไปแล้วย่ำฤดูฝนตกไซผันคืนชีพอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ
แต่ว่าบ่ขึ้นทั้งเบิด
คืนชีพมาให้ คืนชีพมาให้เด็กๆ
ลูกกวางน้อย
ก่อนฝนตกค่ะพื้นจะแฉะหน่อยนึงนะคะ แต่บนเนินนี้ไม่แฉะจ้า
กวางเราจะไม่ป่วยโรคแอนแทรกนะครับ
ว่ายังไงนะคะ
กวางเราจะไม่มีโรคแอนแทรกครับ
โอเคค่ะ
ภูมิต้านทานมันดีเพราะมันเป็นสัตว์ป่าครับ
จ้ะสุขภาพแข็งแรงทุกตัวไหมคะ
แข็งแรงทุกตัว
ค่ะ
บ่ได้ฉีดยาบ่ได้เฮ็ดหยัง
ค่ะ
สัญชาตญาณเขาเป็นสัตว์ป่าอยู่แล้ว
พี่น้องคะ ดู
สบายใจ
น้องตุ๊กตา วันที่28นี้จะครบเดือนค่ะคนนี้ ตุ๊กตาเอ้ย
ใหญ่ซ้ำเอื้อย
ตุ๊กตา
ใหญ่ซ้ำเอื้อย
สิไงทออ่างเปาล่ะค่ะอ่างเปาสงสัยเป็นเด็กหลอด
เด็กหลอดหรือเด็กแคะ
หรือไม่ก็เป็นกวางแค่อ่างเปา อินดี้วันนี้ วันที่22แล้วนะพฤษภาคม68นะคะพี่น้องค่ะปีที่แล้วเขาอินดี้สลัดวันที่12วันนี้ยัง22แล้วยังไม่สลัดเลย <laughs> อุ้ยสะอ่อนให้เจ้ากินจ้า ตอบโจทย์ฟันธง รูซี่นะคะ
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
รับประกันเลย
ยืนยันเลี้ยงง่ายอยู่ง่ายกินง่ายนะคะปลอดโรคนะคะ เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่กำลังมาแรงน่าจับตานะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าลูกออกมามีประกันราคาที่ตัวละ 10,000 นะคะ10 เดือนขายคืนได้ 10,000 นะคะ ถ้าซื้อที่เรารับซื้อคืนนะคะพี่น้องคะ ลูกของเขาเรารับซื้อคืน10 เดือนตัวละ 10,000 นะคะ ประกันราคา นี่ค่ะใต้ต้น อันนั้นต้นยูคานะคะ อินดี้จัดการเอาเขาไปซีตรงนั้น ต้นยูคานะคะ จะล้มไหมไม่น่าจะล้มเนาะค่ะ กลัวอันตรายเกิด เด็กๆเลย ไอ้ คอกนี่ของเฮาหนึ่งงานได้ค่ะพี่น้องค่ะ ถุงสีขาวๆนั่นคือถุงปุ๋ยค่ะ เพิ่งทำได้5 กับ 14 กระสอบก็เลยพอก่อนนะคะช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยทำต่อค่ะ มือใดขยัน <laughs> มือใดขยัน นี่เลยนะคะ หญ้างามค่ะค่ะพี่น้อง มีคนถามว่าของเฮาปลูกหญ้าหลายปันไดเนาะค่ะ ของเฮาปลูกหญ้าประมาณ 6 ไร่นะคะ 2 แปลงนะคะ แปลงที่อยู่แถวบ้านนั้นเราก็ตัดขายนะคะ แปลงที่อยู่ทางนี้ทางฟาร์มอดัมก็ตัดให้กวางนะคะ ตัดขายด้วยจะมีอ้ายหักเพิ่นมาขอแบ่งซื้อนะคะ เพิ่นเลี้ยงควายหลายโตนะคะ เพิ่นก็ปลูกหญ้าอยู่ได้จ้าหญ้าเอาไปจากเฮานี่ล่ะ แต่ว่ามันไม่พอเพิ่นก็มาแบ่งซื้อไปนะคะ อุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมา <laughs> มิตรภาพนะคะ อายเหมาเป็นแปลงเลยนะคะ แปลงละ1,000 2,000 3,000แล้วแต่เพิ่นอยากได้เนาะค่ะ แปลงหญ้า
นับสต็อกแน่
เช็คสต็อก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบ 21 ตัวรวมลูก พี่น้องท่านใดที่อยากเลี้ยงได้จ้า ยังสนใจลูกกวาง เราปล่อยที่ตัวละ15ใบเทานะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ 096 395 6551 เป็นทั้งเบอร์โทร เป็นทั้งเบอร์ไลน์นะคะ ติดต่อมาได้ อย่าแย่งกันลูก อย่าแย่งกัน หลายคักหญ้าก็ได้ งามคัก งามคัก กินดีคัก เอาลูกอะ เมื่อกี้ก็เอาบักม่วงบายโบกมาให้เพิ่นนะคะ บักม่วงน้อย เอาเม็ดออกเรียบร้อยนะคะ ป้องกันติดคอลูกนะคะ บางอย่างการใส่ใจในสิ่งเล็กๆก็ดีนะคะ บางคนจะว่ามันบ่ติดดอกนะ มันไม่ติดอะดีแล้วนะคะ แต่เราเคยเจอมันติดคอลูกออนอินเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย ปาดคอออกเอา ปาดคอออกปรากฏว่า จกเอาออกไปนะคะ จกเอาไอ้บักเม็ดบักม่วงติดคอเพิ่นนะคะ กินดีค่ะพี่น้อง กินดีเลี้ยงง่ายนะคะ กินหมดทุกอย่างเลย กระถินไมยราบ ไผ่นี่ ไผ่อยู่หนานี่ พอเยโอนแล้วสิปลูกขยายให้อ้อม อ้อม อ้อมนี่เลย คือเฮามีไผ่หลายแล้วจ้า แต่ว่าเฮามีไผ่หลายแล้ว แต่ว่าเฮาก็จะขยายไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ากวางกินนะคะ คนก็ได้กินหน่อกวางก็ได้กินใบนะคะ หน่อกวางก็กินจ้า แต่ว่าเฮาบ่ให้เพิ่น เฮาสิกินเอง หน่อไผ่นะคะ หน่อไม้เนาะค่ะ แซ่บๆเลย เขาเป็นหน่อไม้ให้ย่าเป็นหมูเป็นแนวเครื่องใส่จ้ะ <laughs> ให้ย่าเพิ่นเฮ็ดพร้อมนะจ๊ะเอาหน่อไม้ออกเข้าไปให้เพิ่นในบ้าน เขาอินดี้สวยงามมากนะคะ อินดี้หล่อมากเลย เดี๋ยวขยับไปหามุมถ่ายรูปอินดี้หล่อๆก่อนนะคะ นี่ ยังไม่ชัดเอาในห้างนี้ อินดี้ อินดี้ครับเงยหน้ามาถ่ายรูปก่อน จะ <laughs> หล่อมากเลยค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ